สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
เบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของกิจกรรมสื่อสารมวลชนหรือว่าสื่อมวลชนสัมพันธ์ซึ่งจัดขึ้นโดยกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรบรรยากาศเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์โดยนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่พบปะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและรับรู้การทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร และพิษณุโลก เพื่อมุ่งหวังในการสร้างความเข้าใจ ตลอดทั้งขยายผลดำเนินการต่างๆทั้งภาครัฐ เอกชน หรือประชาชน บุคคลที่น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริ หรือศาสตร์พระราชา เป็นแนวทางดำเนินงาน ใช้ในการประกอบอาชีพ ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไปเผยแพร่สู่สาธารณชน ให้ได้รับรู้อย่างแพร่หลาย
กิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์นะครับที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้จัดขึ้นนะครับ ก็เพื่อต้องการให้ เป็นสื่อกลางนะครับระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้มีการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะให้กับพี่น้องประชาชนโดยผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะที่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศได้รับทราบนะถึงงานที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและก็หน่วยขึ้นตรงได้ทำ
จังหวัดนครสวรรค์กับการจัดการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำบึงบรเพชรอย่างยั่งยืน รับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมความก้าวหน้าการดำเนินงานจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมประมง กรมธนารักษ์ กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อรับรู้และเข้าใจถึงปัญหาการบุกรุกพื้นที่การใช้ประโยชน์จากบึงบรเพชรและแนวทางการพัฒนา ฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ สร้างความยั่งยืนให้กับบึงบรเพชร
กฎหมายเนี่ยนะครับก็คือเป็นบรรทัดที่เราต้องไว้กำกับดูแล แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเดินกับกรมนคือการเดินแบบการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน โดยน้อมนำหลักการทรงงานของรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการที่จะทำอย่างไรให้ทุกคนเนี่ยรักษาบึงทำบึงให้เป็นบึงนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวกำกับนะครับ แต่จริงๆหลักจริงๆเนี่ยผมว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยเขาอยากให้บ้านเขาอยู่ดีมีสุขมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการสำรวจที่ทำกินที่อยู่ก่อนปี 45 โดยแปรภาพถ่ายออโต้4ปี 45 เนี่ยทางเขตห้ามล่าและกรมนนครสวรรค์เนี่ยเราเดินด้วยกันมาตั้งแต่ปี 60 นะครับเดินทุกแปลงเดินทุกหมู่บ้านเดินไปด้วยกัน การเดินในครั้งเนี้ยมันการเป็นการทำงานเชิงบูรณาการและให้เกิดประโยชน์กับบึงมากที่สุดนะครับอย่างจริงๆโดยมิติเนี่ยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำงานกรมนเนี่ยเรามุ่งเน้นของการมีส่วนร่วม รับฟังคิดวิเคราะห์แยกแยะ มาสู่การบริบทของคำว่าบึงเป็นบึง ไม่ใช่ใช้กฎหมายเป็นที่ตั้ง แต่ทำยังไงแล้วแต่บึงให้มันอยู่ให้ได้
จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนาโมเดลแบบอย่างความยั่งยืนจังหวัดพิจิตรณแปลงโคกหนองนาโมเดลตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรเป็นการจัดการพื้นที่ให้เหมาะกับพื้นที่การเกษตรซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่โดยชาวบ้านมีพื้นที่และทางหน่วยงานอย่างกอรมนและหน่วยงานในจังหวัดเข้าให้ความรู้เรื่องของผลผลิตต่างๆจนทำให้ชาวบ้านมีอยู่มีใช้ได้อย่างยั่งยืน
การทำพืชเชิงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมันไม่สามารถลืมตาอาปากได้ ก็เลยนำเอาโครงการนี้เข้ามาโดยกรมนจังหวัดพิจิตรวิธีการถ่ายทอดให้ประชาชนก็คือจะจัดตั้ง โรงเรียนวิทยาลัยชาวนาขึ้นมา เราก็เลยมีความรู้แล้วก็เดินรอยตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เราก็เลย นำเอาเรื่องความรู้ทางด้านเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคกหนองนาเอามาลงพื้นที่นี้ แล้วก็นัดหมายประชาชนมา ข้าวคนละมื้อหิ้วปิ่นโตมานั่งเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ในการให้การเรียนรู้เนี่ยทางกรมนก็เห็นว่าตรงหมู่นี้กลุ่มนี้ประชาชนกลุ่มนี้เอาจริงเอาจังก็เลยนำเอาโครงการดีๆมาให้ประชาชน
มีป่า6 ไร่ค่ะ ก็มีเป็นที่เป็นน้ำนะคะเป็นสระเป็นคลองแส้ไก่รวมแล้วเป็น6 ไร่ค่ะ แล้วก็เป็นที่อยู่ที่อาศัย เมื่อก่อนตรงนี้เราได้กินแต่ข้าว คือเปรียบเทียบแค่ระยะตรงนี้ลงไปนี่ ก็เหมือนเมื่อก่อนเราได้กินแต่ข้าว แต่พอเราทำยกทำเป็นโคกหนองนาอย่างนี้ เราก็มองเห็นว่า จากที่เราได้กินแต่ข้าวอย่างเดียว เราก็จะได้มีปลาค่ะ ก็จะได้มีปลากิน ก็จะได้มีผักมี แบบปลูกต้นไม้แล้วจะมีพืชมีผลมี เหลือกินไว้ขายประมาณนี้ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลก เยี่ยมชมและดูงานโครงการอนุรักษ์พลังงานกระจายน้ำทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 2 ในพื้นที่ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก หลังจากทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 3 ให้มาดำเนินการก่อสร้างไว้ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 3 ชุมชน ในการทำแผงโซลาร์เซลล์เพื่อทำการสูบน้ำบาดาลขึ้นไว้ในถังเก็บน้ำแล้วกระจายไปตามหมู่บ้านและพื้นที่ทางการเกษตร แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นการเบื้องต้นให้กับชาวบ้าน
ลดต้นทุนได้มากครึ่งหนึ่งเลยค่ะจากปกติเราจ้างแรงงานเปรียบเทียบเราจ้างแรงงานวันละ300ตอนนี้ขึ้นมาลดต้นทุนจากพลังงานที่เราใช้น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วทีนี้ขึ้นมาเราก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะแต่ตัวนี้ขึ้นมาลดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขึ้นมาแทนที่เราจะเอาเงินส่วนตัวที่ลดเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มให้สมาชิกคนอื่นได้อีกค่ะเราภาคภูมิใจเรามีได้น้ำใช้เพราะพลังงานแสงอาทิตย์เรารักอาชีพไม่เหมือนกัน 1เราชอบทำมะเขือ 2เราชอบปลูกพริก 3เราชอบปลูกดาวเรือง 4เราชอบปลูกพุดแล้วก็ทำอย่างที่พวกเราถนัดกันความว่ากระจายน้ำแบบยั่งยืนคือเราต้องกระจายน้ำแบ่งกันแล้วแบบยั่งยืนเราต้องรักษาดูแลร่วมกัน
สำหรับการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชน ยังได้รับรู้และรับฟังการดำเนินการและการแก้ปัญหาต่างๆ ในพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมด 17 จังหวัด โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ได้จัดกิจกรรมตอบปัญหา และร่วมเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด
กองทัพภาคที่ 3 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 จัดกิจกรรมสื่อสัมพันธ์ทั้งในส่วนของภาคเหนือเองแล้วก็ร่วมกับสื่อมวลชนส่วนกลางนะครับเป็นประจำอยู่เสมอโดยปกติจะมีกิจกรรมปีละ2 ครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสร้างการรับรู้นะครับให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงเพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุขและก็มีความเรียบร้อยครับพี่น้องสื่อมวลชนนั้น เป็นตัวกลางนะครับหรือเป็นสื่อกลางที่จะสร้างการรับรู้ทุกประเภทในช่องทางให้กับประชาชนที่อยู่ในทุกภูมิภาค นะครับโดยเฉพาะการรับรู้ในทุกวันนี้เนี่ยมีช่องทางการรับรู้ที่หลากหลายต้องเรียนให้ทราบนะครับเพราะว่า ในแต่ละกลุ่ม บุคคลกลุ่มอายุต่างๆการเข้าถึงสื่อสารมวลชนก็ต่างกันนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อแบบดั้งเดิมโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์แต่สำหรับวัยรุ่นนะครับก็จะเป็นสื่อออนไลน์เป็นหลักเพราะฉะนั้นการที่มีสื่อมวลชน เข้ามารับทราบรับรู้และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการของภาคราชการกองทัพและงานความมั่นคงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่จะทำให้ทุกคนได้มีความเข้าใจในเรื่องการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเราครับ
ซึ่งถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนแล้ว ความเข้าใจที่ถูกต้องนะที่จะนำไปสู่พี่น้องประชาชนก็จะไม่เกิดขึ้น และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนจะเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นครับ
กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางกอรมนนะคะจัดขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างสื่อมวลชนค่ะซึ่งในครั้งหน้านะคะจะเป็นการลงพื้นที่สื่อมวลชนสัมพันธ์ในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนว่าทางรายการของเราไม่พลาดนะคะที่จะเก็บภาพกิจกรรมบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ
ค่ะ